คัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เดี๋ยวอิติปิโสพร้อมกันเลยครับ
อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุข
โตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สา
พระองค์
ขอพระบารมี
ขอพระ และ จงมาคุ้มครอง รักษา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากแม้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากแม้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ทำสิ่งประการใด
ได้ทำสิ่งหนึ่งประการใด
เป็นการประมาทพลาดพลั้ง
เป็นการประมาทพลาดพลั้ง
ต่อคุณพระรัตนตรัย
ต่อคุณพระรัตนตรัย
และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
ทุกดวง
ทุกดวง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมกราบขอขมา
ขอน้อมกราบขอขมา
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ขอให้หมดหนี้
ขอให้หมดหนี้
จากภัยเวร
จากภัยเวร
ขอให้มีแต่ความสุข
ขอให้มีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ส่วนที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญมาแล้ว
ได้บำเพ็ญมาแล้ว
ขอทุกๆพระองค์
ขอทุกๆพระองค์ จงโมทนา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ที่เราตั้งเจตนาอธิษฐานแล้ว เมื่อเราตั้งเจตนาอธิษฐานแล้วเราตั้งสัจจะแล้วเนี่ย เราทำตาม เราก็เป็นคนที่เรามีสัจจะ เมื่อเรามีสัจจะ
อธิษฐาน
มีสัจจะแล้วเราจะอธิษฐานขึ้น เวลาคนที่อธิษฐานขึ้นเนี่ยเพราะว่าพูดแล้วทำในสิ่งที่เราพูด แม้แต่ เพื่อนแม้แต่มนุษย์แม้แต่เทวดาก็จะให้ความเคารพนับถือ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราจะพูดในสิ่งใดเทวดาย่อมช่วยให้สำเร็จ ครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เดินขอให้ทุกคนสำรวมใจ อย่าไปคิดถึงลูก อย่าไปคิดถึงงาน อย่าไปคิดถึง สามีภรรยา อย่าไปคิดถึงความเจ็บป่วยในร่างกายหรืออะไร ภาวนานโมอานิสงส์อย่างเดียว คืออย่างอื่นเราจะไม่มี
เรา
ตอนนี้เราจะภาวนาถึงเราเวียนข้างนอกดีกว่า
เดินข้างนอกใช่ไหม
เพราะว่าข้างนอกมันจะ
กว้าง
กว้าง เพราะว่าถ้าเกิดเราเวียนใน
เดี๋ยวมาชนกั้น
สั นๆเนี่ยมันจะเวียนหัว แล้วก็3 รอบอะเนาะพูดถึง
โอเคครับ
นะครับ เพราะว่าการที่เราเดินภาวนาเนี่ย ก็จะมีอานิสงส์เหมือนกับเดินจงกรมพุทธเจ้าบอกว่าการเดินจงกรมมากๆเนี่ย มีผลให้สุขภาพแข็งแรง มีผลทำให้ สิ่งที่ สิ่งต่างๆที่เราปรารถนาเนี่ยมักจะสำเร็จอะไรเงี้ยครับ เพราะว่า
ต้องเดินข้างบน ถ้าเดินข้างเดินข้างบน
ไปข้างบนดีกว่าสถูปเพราะว่าเป็นอย่างเงี้ย